สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official กับพี่น้องบรรยากาศ สดๆหน้างานกับพี่น้องฝนเศร้าตกแล้วเจบีก็มาแล้วค่ะพี่น้อง เสียนุ่นค่ะพี่น้อง ฝนตกก็บ่มีปัญหากับพี่น้องเพราะว่าลานเป็นลานปูน มาแล้วบ้าน แม่เพิ่นพกวัด เสือกันฝนมากกับพี่น้อง
มาแทนเขาดิบอกคือรีกัน
แม่
ไม่มีฝนแล้วนะครับ
พอการใช้เห็นเพศพี่น้องกับพี่น้อง
เดี๋ยวมันย่อยกินก๋วยเตี๋ยว
แม่เฮา แม่บ้านอยู่ไกลบ่ค่ะ
อยู่บ้านแท่นจ้ะ
จักโลค่ะมางาน
เอาอยู่บ่30อยู่บ้านแท่นแล้วก็มา อำเภอภูเขียวแล้วก็ผ่านมานี่ เลยอำเภอภูเขียวมา
ทางนี้เพิ่นมีหมอลำใหญ่หลายดูบ่ค่ะแม่ ทางนี้มีหมอลำใหญ่ดูบ่ค่ะ
มีอยู่จ้ะ
อ๋อมีดูพี่น้องลำเพลินโชว์เพิ่งเปิดใหม่ แม่เพิ่นเดินทางมาเบิ่งพร้อมทีมงานค่ะพี่น้อง บาดเพิ่น เตรียมอะไรมาพร้อม คุณแม่เตรียมอะไรไม่ ผู้ใดสิเป็นคนโชคดีเด้อค่ะพี่น้อง
น้องฟอส
ของ น้องฟอสค่ะพี่น้องน้องฟอสกิติชัยบอสนี่เป็น FC น้องฟอสเบิดเลยแม่นบ่ค่ะแม่ สุดยอด บ้านฮักเต้าฟอสค่ะพี่น้อง เวทีเตรียมพร้อมใกล้สิ 100% แล้วค่ะพี่น้อง ป้าด นอนเบิ่งแต่อยู่บ้านมาบัดนี้มาเบิ่งหน้าเวทีพี่น้อง <laughs> ใกล้ๆมาก่อนในนางหนาค่ะพี่น้อง แฟนคลับ FC ก็กำลัง
หนองบัวแดง
หนองบัวแดง แจ้ง นี่แจ้งครับ ยังกับแม่ หมอลำสอด แจ้งค่ะ สอดแจ้งวะค่ะ สอดแจ้ง หมอลำสอดแจ้งแม่เพิ่นก็สอดแจ้งคือกันค่ะ พี่น้องเพิ่นก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆค่ะพี่น้องเพราะว่าฝนก็ของก็เซาตกบางหันนี่ค่ะ ช่อดอกไม้พวงนี้จะเป็นของเต้าฟอส เต้าฟอสจากแม่ฉลาด ชัยภูมิ
ป้าไพมณีก็เยอะค่ะอยู่ข้างในยังไม่เอาไป
พระอภัยมณี รับบทโดยคำแคนค่ะพี่น้อง พระเอกคำแคน ป้าดพ่อแม่เพิ่น มาแต่จักโมงค่ะแม่
อะไรก็
มาแต่จักโมงค่ะ
โอ้วงมาวางนึงอ่ะนะจ้า
อ๋อบางฝนเศร้ากันบ่ค่ะ
จ้า
เป็นตะคนหลายบ่ค่ะแม่มื้อนี้
จังว่า <laughs> ถ้าฝนว่าตกเนี่ยโอ้ยพวกเจ้าอ้อมหน่อยพอด้วยน่ะ
คันฝนบ่ตกนี่คนหลายค่ะพี่น้อง โอ้ปกติคนเพิ่นเบิ่งหมอลำดีกันบ่ค่ะแถวนี้
จ้าเบิ่งหมอลำดี
สอดแจ้งค่ะ
พวกแต่ในจ้างรถมา
อันนี้ได้จ้างรถมาบ่ค่ะแม่
จ้าจ้างรถมาว่าจะมอไซค์มา บ่นั่นย่านฝนตกหำกลางทางก็เลยบอกมอไซค์มาได้จ้างเพิ่นมา
อ๋อแม่นอยู่ค่ะเมื่อวานก็ฝนตกแม่นบ่ค่ะแม่
พวกบ้านอยู่ทั้งหนองบัวแดงกว่าแต่ว่าอำเภอนี่
อ๋อจ้ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า
มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อแรกที่เพิ่นใส่กราฟิกไอ้จอ LED ที่เป็นเพลงใหม่ค่ะพี่น้อง รับรองความอลังการความปังกราฟิกใหม่สวยมากวันซ้อม บัตรหน้างานราคา140 บาท จับจองพื้นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องหน้างานสนุกสนาน บ้าน ฮักพระอภัยมณีกับต้าวฟอนเด้อพี่น้อง เพิ่น ว่าอยู่ข้างในกะ สิมาหลาย อ๋อสวรรค์จอย LED เนาะพี่น้อง จอย LED ข้อดีก็คือเราสามารถเปลี่ยนฉากได้เรื่อยๆค่ะพี่น้อง
นี่ครับช่วงงานแรกๆก็ที่ก็ต้องไปก็เจอปัญหาก็คือมือไม่ก็แก้ปัญหายาก นี่อาจารย์มอด ครับ ได้พาไปน้ำก่อน
เราทำงานดีดี อีหลี
เซ็กซี่เทพล่ะ
อีหลี เราทำงานดีอีหลีไล่ งานนู่นนี่นั่นปฏิสัมพันธ์ดีค่ะกับพี่น้อง
ผู้จัดการ แอดมินผู้จัดการมาเดียวแม่แน่นอนอีหลี
แอด มินผู้จัดการมาเดียวคือสุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง
ไปหามาได้ใส่แค่น่ะ
เพิ่นไปทุกซอกทุกมุมอีหลี
ไปหามาได้ใส่เหรอ
เอาแล้วทำงานดีอีหลีเด้แล้วยางทุกซอกทุกมุมถาม
คนถามเด้ มีแต่คนถามว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นไผ
เป็นแอดมินผู้จัดการมาเดียวเด้อค่ะพี่น้อง นั่นนั่น
ญาติที่นั่ง
ญาติที่นั่งกันแล้วพี่น้องวันนี้
กันแล้ว
เลยการแบบนี้นะครับ ดีมันอยู่ใกล้บ้าน ออกมากันแล้วก็เลย
น้องเกมมือไฟกับใครค่ะพี่น้องส่งกำลังใจให้น้องเกมนำค่ะ เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อผู้ใดอยู่ใกล้เคียงกะ มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ค่ะพี่น้อง ขึ้นกทมเพิ่นก็มีบัตรกลุ่มปิด1 วัน 88 บาทเหมา วันที่ 6 ถึง 15 777 บาทค่ะพี่น้อง